Like a Hellcat.
โอเคก็สวัสดีกันด้วยนะผมวันนี้ก็อยู่กับช่อง RHC STUDIO กันอีกครั้งหนึงนะผม ก็วันนี้ครับผม ผมก็จะมาบอกนะว่าตอนนี้ช่องเรามี Instagram หรือว่า IG เรียบร้อยแล้วนะครับผม ก็ IG ของผมอันนี้นะผมผมจะเอาไว้โพสต์เรื่องส่วนตัวของผมนะครับ หรือไม่ก็เอาไว้โพสต์เกี่ยวกับช่อง YouTube ของผมเองนะ ผมว่าผมเนี่ยจะลงคลิปอะไรบ้าง อะไรยังไงนะครับ ก็อย่าลืมฝากไปติดตามด้วยครับ อันนี้ก็เป็น คือนี่ผมโพสต์เอาไว้นะผมว่าแบบผมจะลงคลิปนี้ครับผมโอเค ก็นะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ IG ของผมไว้ใต้คลิปเลยแล้วกันนะผมก็สำหรับใครบางคนที่แบบเอ้ยอยากรู้ว่าผมเนี่ยมี ช่องทางอื่นไหมครับ ก็มีครับผมมี IG นะแต่ว่า คือ ก็ อยากให้ทุกคนนะไปติดตาม กันด้วยนะผมก็ตอนนี้นะครับผู้ติดตามผมมีอยู่สี่สิบหกคนอยู่นะผมก็ ฝากไปติดตามกันด้วยแล้วกันนะผมก็โอเคครับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรครับแค่มาบอกเฉยๆนะครับโอเคครับก็ สำหรับวันนี้ผมก็ คิดว่าขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะผม ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่อง RHC STUDIO กันด้วยนะผมตอนนี้ห้าร้อย sub แล้วนะผม ก็ฝากตาม IG ผมผมด้วยนะผมสำหรับวันนี้โฟขอตัวลาไปก่อนนะผมครับบ๊ายบาย